มาแล้วครับ เราจะบอกกับทุกคนอย่างหนึ่งนะครับว่าสำหรับคนสวดจักรพรรดิสิ่งที่ต้องมีอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับคนที่โดยเฉพาะคนที่มาสวดใหม่ คือคนที่เป็นกัลยาณมิตรนะครับ กัลยาณมิตรนะครับ ทำไมผมจึงบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ประการแรกเลยสิ่งที่ต้องเข้าใจเลยก็คือ สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนในเรื่องมงคล 38 ประการ 3 ข้อแรกหรือเป็นความสำคัญแรกๆต้นๆเลยก็คือนะครับ ไม่คบคนพาลนะครับ คบบัณฑิต แล้วก็บูชาคนที่ควรบูชา ดังนั้น ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จึงเน้นย้ำสอนสั่งเราทุกคนในเรื่องนี้มากๆนะครับ ทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิต และสำคัญคือในเรื่องของการปฏิบัติธรรม ในการปฏิบัติธรรม ครูบาอาจารย์และผู้รู้ผู้มีความเข้าใจในเรื่องการปฏิบัติธรรม เห็นตรงกันและพูดตรงกันว่า การที่เราจะปฏิบัตินะครับ ขัดเกลาตัวเอง สิ่งที่ต้องมีและจำเป็นต้องมีเลยคือ ผู้ที่เป็นกัลยาณมิตร หรือเป็นผู้ที่หวังดีกับเรา ปรารถนาดีกับเรานะครับ ทีนี้ก็ต้องมาพูดกันว่าทำไมผมถึงต้องพูดเรื่องนี้นะครับ ก็วันก่อนผมก็ไถฟีด มีโอกาสไปเจอคนที่พูดเรื่องการสวดจักรพรรดิและพูดในเนื้อหายาวนะครับ แต่มีส่วนหนึ่งที่คนพูดบอกว่า คนที่สวดจักรพรรดิคือเราสวดเพราะว่าครูบาอาจารย์เราสอนสั่งมาครูบาอาจารย์เราปรารถนาพุทธภูมิ ดังนั้นผู้ที่ปรารถนาพุทธภูมิอย่างพวกเราที่สวดจักรพรรดิก็ต้องหมั่นสะสมบารมี เพราะว่าเรายังคงเวียนเกิดเวียนตาย แต่สำหรับคนที่ปรารถนานิพพานก็ไม่ต้องสร้างบารมี จุดนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าสิ่งที่พูดมาอันตราย ผู้พูดมีคนติดตามมาก ก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิดได้นะครับ เพราะว่าเรื่องของการสร้างบารมีไม่ได้จำเพาะเจาะจงที่สายใดนะครับ หากคนที่ปฏิบัติธรรมอยู่แล้วคงจะทราบดีนะครับ ครูบาอาจารย์ที่เรารู้แก่ใจว่าท่านเป็นพระใน แนวทางหรือเส้นทางที่ปฏิบัติ เพื่อไปสาวกภูมิหรือเป็นพระอรหันต์นะครับ ครูบาอาจารย์ทุกๆท่านเนี่ยนะครับ สร้างบารมีเยอะมากนะครับ สงเคราะห์ญาติโยม สงเคราะห์สรรพสัตว์ สงเคราะห์โลกนะครับ ไม่เคยมีครูบาอาจารย์ ท่านใดที่ ไม่เมตตาสงเคราะห์ผู้อื่นไม่สร้างบารมีเลยนะครับ เพราะว่าการสร้างบารมีนี้เป็น สิ่งจำเป็น ในทุกๆสายในทุกๆการเดินทางเลยนะครับ คุณจะเดินทางไกลมากๆเวียนเกิดเวียนตายก็ต้องสร้างบารมีนะครับ คนที่ มีความตั้งใจอย่างยิ่งยวด ที่จะจบกิจ บรรลุธรรมไม่ได้ ก็ยิ่งต้องสร้างบารมีนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ เห็นแล้วก็ อยากจะบอกว่า จะสวดจักรพรรดิจะเรียนรู้ในสายจักรพรรดิก็ต้องเลือก ที่จะมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ ทีนี้เราจะ เลือกกัลยาณมิตรที่ดีได้อย่างไร ก็ผมมีข้อสังเกตแบบนี้นะครับ หากเราจะต้องรับฟัง หรือหาความรู้ หรือจะ เอาใจไปสนิทชิดเชื้อใครเพื่อจะ หวังว่าเขาจะนำเราไปสู่การปฏิบัติ อย่างเรื่องของการสวดจักรพรรดิให้เป็นไปตาม ถูกทำนองคลองธรรมหรืออยู่ในลู่อยู่ในทางไม่ออกนอก เรียกว่าไม่ออก ไปไกลไม่เข้ารกเข้าพงเนี่ยนะครับ ก็ให้สังเกตแบบนี้นะครับ ว่า คนคนนั้น หรือคนที่เราติดตามหรือเพื่อนที่มาชักชวนเราเนี่ยเขา แนะนำเราในแนวทางพระ ไตรสิกขาหรือเปล่านะครับไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญานะครับ ซึ่งเป็นหัวใจของการปฏิบัตินะครับ เขาเน้นเราในเรื่องนี้ไหมนะครับศีลสมาธิปัญญา หรือหากเรา อยากจะสร้างบุญบารมี กัลยาณมิตรหรือคนที่เรากำลังติดตามหรือคนที่เรากำลังเอาเป็นแบบอย่าง เขาให้เราสร้างบารมีหรือทำบุญ หรือสร้าง ความเจริญในแบบไหน อยู่ในทางของ ทานศีลภาวนาไหม เขา เน้นย้ำเราในเรื่องศีลไหมว่าเป็นเรื่องสำคัญหรือเขาบอกเราว่าไม่เป็นไร ไม่ต้องซีเรียสอยากดื่มดื่มได้อยากกินกินได้ อยาก ทำอะไรผิดทำนองคลองธรรมไม่เป็นไร แบบนี้ ต้องพิจารณานะครับว่า คนแบบนี้เป็นกัลยาณมิตรไหมนะครับ หรือบางคนอาจจะสอนเราในเรื่องการทำทานในแบบที่ ไม่เข้าใจ ว่าทานมีกี่ประเภท ว่าบุญเนี่ยมีกี่อย่าง บางคน ผมเห็นมากนะครับบอกว่าย้ำเสมอนะบุญคือความสบายใจถ้าทำแล้วสบายใจก็คือบุญ ใช่ครับ บุญเป็นชื่อของความสุขความสบายใจ แต่ความสุขความสบายใจ ไม่ได้เป็นบุญทุกประเภทนะครับ ต้องไปดูบุญกริยาวัตถุ10มีอะไรบ้าง ซึ่งในบุญกริยาวัตถุ10มีสิ่งที่ ประเภทที่ต้องใช้เงินใช้ทองอยู่ไม่กี่ประเภทนะครับ แต่ ทุกประเภทเนี่ยนะครับคำว่าบุญเนี่ยคือการที่ทำให้เกิดความสบายใจความเบา การสละออกการขัดเกลาตัวเองนะครับไม่ใช่ทุกประเภทนะครับเช่นแบบเราดูหนังดูละครเราสบายใจเป็นบุญไม่ใช่ครับ มันต้องเกิดจากการที่เราเนี่ยนะครับขัดเกลาตัวเองเช่นบุญจากการโมทนาก็เกิดจากการที่เราขัดเกลาความ ยึดมั่นถือมั่นตัวเองความตระหนี่ความที่ ไม่ยอมแม้ที่จะ ให้ความยินดีกับผู้อื่น เป็นต้นนะครับหรือบุญจากเกิดจากการฟังธรรม เราฟังธรรมก็เพื่อขัดเกลาตัวเอง บุญจากการภาวนา ภาวนาก็เพื่อการที่ทำให้จิตใจเราสงบระงับมีความตั้งมั่นมีสมาธิเป็นต้นนะครับ ก็ต้องดูว่ากัลยาณมิตรท่านนั้นเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องสิ่งที่เขาพูด มากแค่ไหนนะครับ หรือ เขาอาจจะสอนเราหรือบอกเราว่าให้สวดไปสวดไป เดี๋ยวจะพลิกชีวิตเอง ก็ต้องมาดูนะครับว่าเขาบอกเราว่าไอ้ที่บอกว่าสวดแล้วพลิกชีวิตหรือสวดแล้วจะแก้หนี้ได้เนี่ยเขาแนะนำเรายังไงนะ เขาแนะนำไหมว่าต้องไปทำงานนะ ถ้าเขาบอกว่าสวดอย่างเดียวไม่ต้องทำงานก็ ให้พิจารณาว่าเขาเป็นกัลยาณมิตรของเราจริงๆไหม เพราะ เราสวดจักรพรรดิเราฟังครูบาอาจารย์มา ต้องไม่ลืมนะครับเราอยู่ใน ศาสนา ที่ ต้องพิสูจน์ศาสนาที่อยู่ในระบบการ ลงมือปฏิบัติไม่ใช่เป็นศาสนาที่อยู่ในระบบความเชื่อนะครับ เราศรัทธาเป็นเบื้องต้นแต่สุดท้ายเราก็ต้องไปลงมือทำทุกอย่างมีเหตุมีปัจจัยมีที่มาที่ไป อย่างในเรื่องของการสวดจักรพรรดิผมบอกเสมอนะครับว่า เราทำในสองส่วนคือเราปฏิบัติธรรม ทำกิจภายในและ ปฏิบัติตัวเราทำกิจภายนอก เราสวดมนต์เราเกิดบุญเราเกิดความขัดเกลาแต่เราก็ต้องออกไปลุยเองนะครับบุญกุศลอาจจะเกื้อหนุนเราแต่เราก็ต้องทำงานเราก็ต้องไปทำเหตุนะครับ ดังนั้น เราจะมี คนอีกมากมายที่พูดเรื่องการสวดจักรพรรดินะครับ ในช่องทางต่างๆมีบทความมากมาย ให้พิจารณานะครับว่าเขาเป็นกัลยาณมิตรของเราจริงๆไหมนะครับเพราะอะไรเพราะว่าหากคุณรับฟังคนที่สอนคุณประเภท ศีลไม่จำเป็นต้องมีก็ได้หรือประเภทสวดมนต์อย่างเดียวไม่ต้องทำงานก็ได้หรือประเภทที่ผมบอกนะครับ ไม่ต้องสร้างบารมีหากคนจะไปนิพพาน คุณรู้ไหมว่าสวดจักรพรรดิเนี่ยนะครับ คุณสามารถจะเดินทางสายไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปแค่พุทธภูมิก็ได้ เพราะว่าบทสวดมนต์ก็เป็นเครื่องมือนะครับ ก็เหมือนพุทโธ เหมือนบทสวดต่างๆ ที่ครูบาอาจารย์ให้เอาไปสู้ต่อ สู้กับกิเลส ปฏิบัติขัดเกลาตัวเองนะครับ พิจารณาดีๆ